โชคสอนคอมนะครับในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา Java นะครับ Java Programming Language Java คือการเขียนโปรแกรมภาษารูปแบบภาษาหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติการเขียนโปรแกรมเป็นแบบ โอ โอ พี นะครับ โอ โอ พี ก็คือ Object Oriented Programming หรือการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุนั่นเอง การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันมีด้วยกันหลากหลายภาษานะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเชิงฟังก์ชัน แล้วก็ต่อมาได้พัฒนาเป็นแบบเชิงวัตถุนะครับ แล้ว ไอ โอ โอ พี เนี่ยมันคืออะไร หลายคนก็คงสงสัยว่า ไอ โอ โอ พี เนี่ยคืออะไร อบอบอบเนี่ยนะครับมันคืออะไร นะครับ โอ โอ พี เนี่ยก็คือเมื่อเราเขียนโปรแกรมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเขียนผ่านไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับแล้วเราก็เขียนโปรแกรมมันแล้วก็ทำการ compile นะครับแล้วก็รันออกมา แต่เมื่อมันเป็น โอ โอ พี เนี่ยเราจะเขียนต้นแบบขึ้นมาก่อน ต้นแบบต้นนี้ต้นแบบนี้เราจะเรียกมันว่า class class ก็คือต้นแบบ เหมือนเราเขียนแบบบ้าน เราก็ต้องเขียนต้นแบบของแบบบ้านขึ้นมาก่อน โดยต้นแบบเนี่ยเมื่อเราได้ต้นแบบแล้วเราก็จะ สร้าง object object ก็คือวัตถุขึ้นมา เมื่อเราสร้างวัตถุขึ้นมาแล้วนะครับในวัตถุนี้ก็จะมีองค์ประกอบก็คือคุณลักษณะ ในคุณลักษณะของวัตถุเนี่ย ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งพฤติกรรม พฤติกรรมก็คือ method นั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เริ่มต้นเนี่ยก็ยังคงงงอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยไปศึกษาไปเรื่อยๆนะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องล้าง ล้างรูปแบบของการเขียนโปรแกรมเป็นแบบฟังก์ชันก่อน เมื่อเราได้เขียนโปรแกรมเป็นแบบเชิงวัตถุแล้วนะครับต่อไปในอนาคตนะครับเราก็จะเขียนโปรแกรมได้หลากหลายมากขึ้น เพราะรูปแบบภาษาเนี่ย เริ่มเปลี่ยนเป็นแบบเชิงวัตถุมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นภาษาในรูปแบบใหม่ๆนะครับ วี บี หรือแม้กระทั่ง Python ก็จะเป็นเชิงวัตถุ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเขียนให้เป็นไม่เป็นเชิงวัตถุเชิงวัตถุเนี่ยมันดีอย่างไร โอ โอ พี เนี่ยมันดีอย่างไร นะครับเมื่อเราสร้างต้นแบบขึ้นมาอย่างเช่นเราสร้างแบบบ้านเนี่ยเราสามารถนำแบบบ้านที่เราสร้างเนี่ยสมมติเราเป็นวิศวกรทำแบบบ้านขึ้นมาเนี่ยเราสามารถไปสร้างอุปกรณ์อื่นๆได้มากมายคือสร้างวัตถุได้หลายอย่าง นะครับสร้างวัตถุได้หลายอย่างเราสร้างแบบบ้านแบบเดียวนะครับเราสามารถไปสร้างบ้านได้หลายๆหลายๆหลังนั่นเองนะครับก็คือต้นแบบเนี่ยนะครับต้นแบบเนี่ยเราสามารถสร้างวัตถุหรือว่าสร้างวัตถุที่มันแตกต่างกันก็คือสีแตกต่างกันได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการ การสร้างคลาสขึ้นมา ก็คือข้อดีของ โอ โอ พี นั่นเอง แล้วคุณสมบัติของมันเนี่ยยังมีมากมายนะครับแต่ผมยังไม่ได้ยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างในหัวข้อของการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุจะได้อธิบายแล้วก็เข้าใจ ว่าการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุเนี่ยไอ้คุณลักษณะของมันหรือว่ารูปแบบการเขียนของมันเนี่ยมันมีรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับทำให้เราแบบอยากจะเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ แล้วมันดีอย่างไร นะครับ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงต้องเลือกเป็น Java Java เนี่ยภาษา Java ทำไมถึงต้องเลือกเป็นภาษา Java ซึ่งเชิงวัตถุเนี่ยมันมีมากมายหลายภาษา ทำไมถึงต้องเลือกเป็น Java ข้อแรกเลย ฟรี ฟรีนี่แหละครับ มันเป็นโปรแกรมที่มันฟรี มันใช้งานง่าย มันฟรี ฟรีแล้วก็พัฒนาค่อนข้างเยอะนะครับ พัฒนาหนึ่งอย่างคือมันเป็นแบบ ไม่ขึ้นกับแพลตฟอร์มใดๆ แพลตฟอร์มอะไรก็สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Windows Linux Mac โอ เอส ก็ใช้งานได้ หรือแม้กระทั่งบนโทรศัพท์มือถือ ก็ใช้งานได้ ก็เป็นรูปแบบภาษาที่เราอยากจะพัฒนาต่อ เพราะมันฟรีแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนั่นเอง ทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็เป็นภาษาที่นิยมนะครับ Java นี่เป็นภาษาที่นิยมก็เลยเลือกรูปแบบของการเขียนโปรแกรมที่มันเป็นเชิงวัตถุในภาษา Java นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของภาษา Java แล้ว Java เนี่ยมันเกิดมาจากบริษัทอะไรนะครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าเราเท้าประวัติเนี่ยก็คงมีมากมายนะครับจากภาษาโอ๊กนะครับ แล้วก็มีวิศวกรของภาษาโอ๊กเนี่ยนะครับ ในบริษัทซันเนี่ยก็ได้เริ่มพัฒนาภาษา Java ขึ้นมา ก็เริ่มภาษา Java ทำไมถึงถึงเป็นรูปของถ้วยกาแฟนะครับ ก็คงต้องไปหารายละเอียดกันต่อนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยมาจากบริษัท Sun Microsoft System นะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือใครก็อาจจะรู้จักก็ได้นะครับ บริษัท Sun นะครับ ที่ทำพวกเว็บเบราว์เซอร์หรืออะไรพวกนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกๆนะครับ พอ Java ได้เข้ามาในในของบริษัท Sun นะครับ เปิดให้ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็เกิดการขาดทุนหรือว่าบริษัททำกำไรได้น้อยนะครับ ก็มีคนมา take over ไปนะครับ ก็เป็น Oracle นั่นเองนะครับ take take over ไปนะครับ Oracle ก็ยังคงใช้ลักษณะคอนเซปต์ของบริษัท Sun อยู่ก็คือเปิดให้ใช้ฟรีนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดฟรี แล้วก็พัฒนาต่อแล้วก็ใช้งานต่อได้นะครับ ก็ยังคงให้ใช้ฟรีต่อนะครับ แล้วก็ใช้นะครับ เพราะว่าเป็นของฟรีนะครับ พัฒนารูปแบบโปรแกรมได้หลากหลายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น IDE หรือว่าเป็นโปรแกรมที่พัฒนาบนเดสก์ท็อปหรือว่าบนเว็บเบราว์เซอร์หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ มาดูรูปแบบของ Java เนี่ยนะครับ มันมีรูปแบบอะไรบ้างนะครับ ก็คือ เรียกว่า Java ทู Enterprise Edition ก็คือเป็น Java อี อี เรียกสั้นๆ ก็เรียกว่า Java อี อี นะครับ Java Enterprise Edition นะครับ ในรูปแบบของการทำงานบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรมให้มันรันบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เป็นแบบ Enterprise Edition เลยนะครับ เป็นบริษัทที่รับทำอะไรพวกนี้มีการประมวลผลที่ที่หนักนะครับ แล้วก็ประมวลผลที่รวดรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องที่มันมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง ถ้าเราพัฒนากับ Desktop ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น Java ทู Standard Edition ก็ใช้งานได้นะครับ บน Desktop นะครับ ก็สามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายบน Desktop นะครับ เราก็พัฒนาโดยใช้ Java ทู Standard Edition หรือเราจะพัฒนาบนโทรศัพท์มือถือก็จะเป็น Java ทู Micro Edition ก็มาพัฒนาบนโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ในรูปแบบเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี Android นะครับ โทรศัพท์ Android ก็ใช้ตัว Java ไปในการพัฒนานะครับ แต่ก็ยังใช้ J เจ ดี เค ของ Java แล้วก็ Android เนี่ยก็คือข้ามฝั่งไปเลยเป็น Android เลยนะครับ เจ ดี เค ของ Android มาพัฒนาต่อเลยนะครับ โดยเครื่องมือในการพัฒนาภาษา Java เนี่ยหรือเรียกว่า เจ ดี เค เนี่ย เจ ดี เค เราต้องโหลด เจ ดี เค มาก่อนนะครับ Java Development Kit นะครับ ปกติเนี่ย Windows เราก็จะมี Java เจ ทู เอส อี นะครับ Java Standard Edition Kit นะครับ ก็ก็มีติดตั้งให้อยู่นะครับ ก็เราก็พัฒนาแล้วก็จะมีเครื่องมือในการรันผ่านตัว Windows ได้เลย หรือใครใช้ Linux ก็พัฒนาแล้วก็รันผ่านบน Linux ก็ได้นะครับ เราก็ไปเลือกเวอร์ชันในการพัฒนาหรือว่าเลือกเครื่องมือในการพัฒนากับ Linux หรือว่าใช้ Mac ก็ไปเลือกเครื่องมือกับการพัฒนาของ Mac นะครับ โดยเครื่องมือเนี่ยนะครับ หรือว่า ไอ ดี อี เนี่ยก็คือ Integrated Development Environment นะครับ ก็คือเครื่องมือในการพัฒนาที่มันเป็น tool สำเร็จนะครับ ไม่ใช้เป็น Text Editor Text Editor ก็คือพิมพ์อย่างเดียว อย่างเช่น Notepad นะครับ ไม่มีเครื่องมืออะไร ไม่มีรูปแบบกราฟิกให้เราใช้งานนะครับ ไม่มี tool ให้เราช่วย เราพิมพ์ล้วนๆนะครับ ก็ทำให้เรายุ่งยากในการการเขียนโปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี อี เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราง่ายนะครับ พิมพ์ไม่เยอะนะครับ ก็มี IntelliJ ไอ ดี ไอ ดี อี ไอ ดี เอ นะครับ หรือ Eclipse นะครับ เราก็มาพัฒนาได้นะครับ แล้วก็เป็น NetBeans นะครับ ส่วนเครื่องมือที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ NetBeans เพราะว่าเป็น tool ของบริษัทเลยนะครับ ของบริษัท Sun เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้นะครับ รูปแบบการใช้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ผมอาจจะสอน Eclipse หรือ IntelliJ นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามันให้ดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ใช้งานได้นะครับสำหรับการพัฒนาต่อนะครับ ไอ ดี อี ที่ใช้ก็จะเป็น NetBeans นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ NetBeans ในการพัฒนานะครับ มาเริ่มพัฒนากันเลยนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า ไอ ดี อี ที่เราใช้ก็คือ NetBeans นะครับ เราก็ต้องทำการลงโปรแกรมก่อน ขั้นตอนแรกเปิด Google ขึ้นมา Google นะครับ พิมพ์คำว่า netbean นะครับ แปดจุดสอง นะครับ netbean แปดจุดสอง แบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ netbean IDE ดาวน์โหลดตัวนี้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เราก็จะมี ให้เลือกนะครับ เลือกเวอร์ชันว่า เราจะดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ ก็คือ เป็นแบบพัฒนาผ่าน netbean Platform เอส ดี เค นะครับ เป็น Standard Edition หรือ เอฟ เอ็กซ์ หรือ อี อี นะครับ Enterprise Edition ด้วย เอ็ม อี ด้วยนะครับ เราอยากพัฒนาให้ได้หลายหลายรูปแบบเลยนะครับ เป็น เอส อี เอฟ เอ็กซ์ อี อี มีนะครับ มี เอช ที เอ็ม แอล พี เอช พี C แล้วก็โอ้ยอื่นๆเยอะเลยนะครับ ไหนๆก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ขอครั้งเดียวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ all ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ครั้งเดียว นะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอจนการดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการ install กันนะครับ ครับเมื่อดาวน์โหลด netbean เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องโหลด เจ ดี เค อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เข้า Google นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลด เจ ดี เค นะครับ เราก็พิมพ์ netbean แปดจุดสอง เจ ดี เค นะครับ แล้วก็เข้าที่เว็บตัวนี้นะครับ เราก็ยอมรับนะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดสำหรับของ Windows นะครับ ก็คือ ของเราก็คือ หกสิบสี่ บิตก็ดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ก็รอ ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งนะครับ โดยการติดตั้ง เจ ดี เค ก่อนแล้วก็ติดตั้ง netbean นะครับ ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมาทำการติดตั้งกันนะครับ ครับ เมื่อเราทำการติดตั้งนะครับ ถ้าเราติดตั้ง netbean ก่อนนะครับ เราดับเบิลคลิกติดตั้ง netbean นะครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ เขาจะถามหา เจ ดี เค นะครับ ก็คือเป็น เจ ดี เค แปด นะครับ ก็คือให้เราติดตั้ง เจ ดี เค นี้ก่อนนะครับ เจ ดี เค แปด ยู หนึ่ง หนึ่ง นี่นะครับ เราก็ติดตั้งก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตอบ next นะครับ ตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ next ตรงนี้ก็ next นะครับ นี่ก็ install ได้เลยนะครับ ครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวติดตั้งของ netbean ด้วยนะครับ ก็รอการติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับเมื่อ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด finish ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดหน้าจอของเรานะครับ เราก็จะเห็นไอคอน NetBeans ขึ้นมานะครับ โดยตัวนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเนี่ย ตัวนี้มันมีตัวติดตั้ง NetBeans ด้วยนะครับ ก็คือใช้ตัวติดตั้งตัวเดียวนะครับ ก็คือเราดาวน์โหลดตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เจ ดี เค ตัวนี้พร้อม NetBeans ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราลองดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกที่ netbean IDE แปดจุดสอง นะครับ ก็จะเปิด netbean IDE แปดจุดสอง ขึ้นมานะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการสร้างไฟล์หรือว่าสร้างโปรเจกต์นะครับ ให้เราเข้าที่นี่นะครับ ไฟล์ new project นะครับ แล้วเราก็เลือก Java นะครับ Java แล้วก็ Java Application นะครับ แล้วก็ตอบ next นะครับ โดยเราสร้างโปรเจกต์ก็เป็น test lab แล้วกันนะครับ แล้วก็กด finish โดยโปรเจกต์เราก็จะอยู่ location นี้นะครับ เมื่อเราสร้างโปรเจกต์นะครับ ก็จะได้ตัว main class ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ วิธีการรันโปรเจกต์นะครับ ก็มีด้วยกันหลายวิธีคือกดตัวนี้ เมื่อเรากดตัวนี้เนี่ยจะรัน main รันตัวนี้เลยนะครับ โดยคลาสแรกของตัวนี้นะครับ ก็เรากดรันตึ๊บนะครับ ก็จะรันแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีคำสั่งอะไร ก็จะรันให้ หรือเรามีไฟล์หลายไฟล์เราสร้างไฟล์ไว้ในในแพ็กเกจของเรา ตัวนี้คือรูปแบบของแพ็กเกจ เราก็สามารถรันโดยการคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดรันไฟล์แบบนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นก่อน วิธีการปรับฟอนต์นะครับ ไปที่ Tool Option นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ฟอนต์นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นผมก็สัก สิบแปด นะครับ แล้วก็ตอบโอเค แบบนี้นะครับ ก็หน้าจอจะใหญ่ขึ้นตรงนี้ ย่อลงได้ตรงนี้ปรับแบบนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะให้แสดงผลนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง system dot out dot print นะครับ ln ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ให้พิมพ์ชื่อนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ผมจะปริ้นคำนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ build successful ก็จะลงมานะครับ วิธีการรันก็ถ้าเรารันอยู่ไฟล์นี้เราก็กดรันแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีหลายไฟล์ก็คลิกขวา แล้วก็รันไฟล์ หรือว่า Shift เอฟ หก ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการติดตั้ง netbean นะครับ แล้วเราก็เขียนโปรแกรมภาษา Java ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปนะครับ เราจะเริ่มสร้างไฟล์แล้วก็มาลองทดสอบกันนะครับ ในการเขียนโปรแกรมเรื่องตัวแปร แล้วก็เริ่มการเขียนโปรแกรมกันนะครับ